ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อและกางเกงผมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงเพียงตัวละห้า Robux เท่านั้น หรือเสื้ออื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิป พร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีทั้งห้าชิ้นใหม่นะครับซึ่งไม่ใหม่ขนาดนั้นนะ มาได้ประมาณแบบ เกือบวันแล้วนะครับแต่ผมเพิ่งมีโอกาสได้มาทำนะก็สำหรับวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมในการเข้ามาแบบ เอ โอ Adventure นะครับ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้เนี่ย ทั้งห้าชิ้นนะครับเป็นของฟรีจาก EVENT เอ โอ นะครับซึ่งเป็น EVENT ใหม่ น่าจะมาแทนที่แบบ EVENT วิมโบหรือเปล่าที่มันเป็นเทนนิสนะ ซึ่งของฟรีจะมีเป็น surfboard กระเป๋าโคล่าหัวเทนนิสลูกบอลชายหาดและก็เครื่องบินนะครับก็ โอเคเข้ามาแบบนี้นะครับ เอ โอ Adventure เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับซึ่งผมจะสอน surfboard กระเป๋าโคล่าแล้วก็ลูกบอลชายหาดนะครับก็ให้ท่านผู้ชมทำการเดินตามผมมาเลยนะครับคือเราต้องทำการเล่นเทนนิสนะ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับวิธีการเล่นเดี๋ยวผมจะทำการอธิบายให้ฟังด้วยนะครับว่ามันเล่นยังไงนะเพื่อให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะโอเค เดี๋ยวมาตรงนี้นะครับตามลูกศรมาเลย อ่ะ เข้าไปในเกมเลยนะครับ ทำการจอยโดยการมาเหยียบแบบ ตรงที่มันเป็นออร่าสีเหลืองนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีคนเข้าเนี่ยบอทจะมาเล่นแทนนะ โอเค ขออภัยสำหรับเสียงแหบนะครับไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน เมื่อเกมเริ่มนะครับทำการกดคำว่า tap it นะครับที่เป็นรูปไฟนะครับเป็นการตีเทนนิสนะซึ่งเมื่อฝั่งตรงข้ามตีเทนนิสมาหาเราเนี่ย มันจะมีเป็นกากบาทสีแดงๆอยู่ตรงพื้นนะครับให้เราทำการไปยืนตรงนั้นแล้วก็ทำการ กดตีลูกเทนนิสให้ทันนะครับหรือว่า ยืนหลัง กากบาทสีแดงๆนิดนึงนะครับ ซึ่งกระเป๋าโคล่าเนี่ยคือทำการเล่น หนึ่งครั้งให้ผ่านนะครับก็คือครั้งแรกจะแพ้หรือชนะก็ได้นะครับ โอเคส่วนอันต่อไปนะครับจะเป็น surfboard นะครับซึ่งวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมต้องทำการเล่นให้ถึงเลเวลสิบนะครับซึ่ง ให้เราเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละพอถึงเลเวลสิบนะครับมันก็จะขึ้นว่าเราได้ของฟรีแล้วนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับจะเป็น ลูกบอลชายหาดนะสำหรับวิธีการรับเนี่ยทำการเล่นให้ชนะทั้งหมดสิบตานะครับต้องชนะเท่านั้นนะโอเคก็ นี่แหละวิธีการรับสามชิ้นนะครับก็ไม่ยากเลยนะ ก็ท่านผู้ชมทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมไม่เล่นให้ดูเพราะมันยากโอเค เมื่อเราเล่นจบตาแรกนะครับหรือว่าเออนั่นแหละตาแรก เราก็จะได้กระเป๋าโคล่ามานะครับ ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะโอเคต่อไปผมจะพาไปรับเครื่องบินของ เอ โอ นะครับซึ่งก็ มาที่เดิมที่เราเกิดนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมทำการเดินตามผมมานะครับ เราจะทำการไป obby นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมหาก่อน เอาตรงนี้นะครับ อ่ะ เมื่อท่านผู้ชมเดินมาถึงนะครับทำการขึ้นบันไดไปเลยนะครับแล้วก็ทำการ obby ให้เสร็จแค่นั้นแหละแล้วก็จะได้ของฟรีเลยนะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้ของฟรีไปที่เรียบร้อยนะ โอเค ต่อไปทำการกลับไปที่จุดเดิมที่เราเกิดเมื่อกี้นะครับ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้เนี่ยก็ถือว่าสวยมากเลยนะ โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นลูกบอลเทนนิสที่อยู่บนหัวสีเหลืองนะครับ วิธีการรับเนี่ยก็ไม่ยากเหมือนเดิมเลยนะ ก็ท่านผู้ชมทำการเดินตามผมมาก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ฝึกซ้อมแบบตีโต้กำแพงนะครับ คือท่านผู้ชมต้องทำการตีโต้กำแพงให้ได้ทั้งหมด สิบลูกนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้เลยนะ ก็ถามว่ามันแบบมันเล่นยังไงก็เหมือนการแบบตีกับคู่ต่อสู้นะครับ แต่เป็นแค่ การโต้กำแพงนะ โอเค ตีครบสิบลูกนะครับแค่นั้นก็จะได้ของฟรีเลยนะ ตีไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ แปด เก้า สิบ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้ของฟรีที่เรียบร้อยนะ เรียบร้อยก็ ผมสอนของฟรีครบทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากเลยนะ หวังว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับมีซื้อเสื้อและ กางเกงและเสื้อตัวใหม่ผมด้วย คลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับ ผมครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ